สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันในข่าวภาคค่ำช่วงที่ 1 ช่อง 7 สีนะคะ วันนี้พบกันในวันพุธที่ 4 มกราคมค่ะ
แต่ว่าที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศนะคะก็ต่างหลั่งไหลเข้าไปเที่ยวงาน มหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ 2554 เพื่อจะชมความงามของพันไม้และส่วนจัดแสดงของแมลงชนิดต่างๆค่ะ รวมทั้งไปชมขบวนพาเหรดแฟนซีราชพฤกษ์แสงสีเสียงในช่วงค่ำกันด้วยนะคะ ซึ่งก็มีความสวยงามอีกมิติหนึ่ง โดยตั้งแต่เปิดงานมาจนถึงขณะนี้ค่ะ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้าชมมากถึง 600,000 คน โดยเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ มียอดนักท่องเที่ยวมากถึง 150,000 คนค่ะ และในวันเด็กแห่งชาตินี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ให้กับเด็กๆ ได้สนุกสนาน ซึ่งเด็กที่มีความสูงไม่ถึง 100 เซนติเมตรก็จะได้เข้าชมงานฟรีกันด้วยล่ะค่ะ
ช่วงนี้หมดเวลาของข่าวภาคค่ำช่วงที่ 1 ช่อง 7 สีแล้ว คุณนรากรติยายน ผมพัชจิงการคุณและทีมงานทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ